เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมภูริวรรธก์ ใจสำราญครับผู้แทนราษฎรบางเขนสายไหมและลาดพร้าวพรรคก้าวไกลครับวันนี้ขอเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงานในทุกอุตสาหกรรมนะครับท่านประธานครับผมเป็นคน Event Exhibition ครับเคยใช้ชีวิตทั้งกินทั้งทำงานอยู่ข้ามคืนนอนในสถานที่จัดงานทุกอาทิตย์เปลี่ยนสถานที่จัดงานไปเรื่อยๆเป็นแบบนี้มาตลอดเกือบ20ปีครับสมัยก่อนนั้นวัสดุการก่อสร้างเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่เหมือนทุกวันนี้ทำให้การก่อสร้างการเตรียมงานต้องใช้ทั้งแรงงานสมองแรงงานร่างกายและด้านต่างๆตลอดจนต้องแข่งขันกับเวลาที่จำกัดนะครับถึงแม้ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีจะทันสมัยแล้วแต่ว่าแรงงานทางด้านอุตสาหกรรมนี้ก็ยังคงต้องใช้การทำงานที่หนักหน่วงเช่นเดียวกันในอดีตครับอุตสาหกรรมการจัดนิทรรศการและการจัดประชุมนี้ครับในแต่ละปีนั้นสามารถสร้างแรงงานเข้าสู่ตลาดของเราประมาณ 95,314 อัตราครับมันรวมไปถึงสายงานด้าน graphic design content creator light and sound AV equipment หรือว่า Food and Beverage Service หรือสายงานทางด้าน Incentive Tour ด้วยแล้วก็รวมถึงแขนงอื่นๆนะครับสามารถสร้างแรงงานเข้าสู่ระบบใหญ่ได้ประมาณ 316,977 อัตรามันคือ crossing industry ครับท่านแต่หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเมื่อโรคระบาดตลอดจนเทคโนโลยี disruption ค่าเงินเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงสถานการณ์ทางการเมืองมันทำให้เกิด แรงงานด้านนี้ลดน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับ คน Event Exhibition แบบเราครับ24 ชั่วโมงนั้นสำคัญมากแรงงานต้องตื่นตั้งแต่ตี 5 6 โมงเช้าครับออกไปยังไซต์งานบางคนที่ต้องออกไปกับรถบรรทุกนั้นก็ถ้าออกกว่าช้ากว่า8โมงครับรถบรรทุกจะติดเวลาแล้วก็เลทยาวไปจน10โมงทำงานก็ไม่ทันครับงานส่วนใหญ่จะเริ่มตั้งแต่เช้าไปจบตามสถานที่จัดประชุมนั้นปิดเช่น4ทุ่มบ้างเที่ยงคืนบ้างถ้างานไม่เสร็จก็ต้องต่อเวลาครับเรารอไม่ได้เรารอเก็บงานพรุ่งนี้ไม่ทันนะครับเพราะว่าอีเวนต์ต่างๆนั้นจะเริ่มในเช้าวันถัดไปบางทีกลับมานอนไม่กี่ชั่วโมงครับตี 5ก็ต้องตื่นขึ้นแล้วก็เข้าที่ใหม่วนไปแบบนี้เรื่อยๆครับบางงานที่จัดในห้างสรรพสินค้ากลางวันมันทำไม่ได้ครับท่านประธานต้องเข้าทำงานตอนกลางคืนแรงงานบางคนนั้นเป็นแรงงานก่อสร้างก็ต้องลากยาวตั้งแต่กลางวันวันหนึ่งไปยังรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ไปทางอีกฟากหนึ่งครับของคนนั่งโต๊ะทำงานออฟฟิศครับดุเดือดไม่แพ้กันดีไซเนอร์คนหนึ่งไม่มีทางรับงานได้ในช่วงเวลาหนึ่งเพียงหนึ่งงานเท่านั้นบางคนรับงานออกแบบถึง 3-4 งานยังไม่รวมถึงงานแก้ไขการทำ detail ก่อสร้างพวกเราชาวดีไซเนอร์อดหลับอดนอนเป็นเรื่องปกติครับปัญหาหมอนรองกระดูกออฟฟิศซินโดรมก็ถามหาดังนั้นแรงงานในด้านนี้ครับส่วนใหญ่นี้ใช้เวลาในการทำงานมากกว่า8ชั่วโมงต่อวันโดยเฉพาะแรงงานที่ใช้แรงกายนั้นส่วนใหญ่จะทำงานล่วงเวลาจนถึงเที่ยงคืนนะครับในขณะเดียวกันสายออฟฟิศนั่งโต๊ะก็เฉลี่ยแล้วประมาณ 8-10 ชั่วโมงต่อวันทุกวันนี้จริงๆแล้วมันเพิ่มถึง19ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนอกจากนี้ครับปัจจุบันนั้นแนวโน้มของการ เป็น multi skill นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในแรงงานสายนี้ครับการทำงานใน1วันนั้นผลของงานต้องได้มากกว่า1แผนกผลที่ตามมาก็คือการปรับตัวครับแล้วก็ต้องสร้างความพร้อมในการทำงานหลายด้านซึ่งแน่นอนผู้ที่ปรับตัวไม่ได้นั้นผู้ที่รับสถานการณ์เช่นนั้นไม่ได้นั้นก็ต้องออกจากวงการนี้หรือไม่ก็เกิดความเครียดความล่าช้า ความเหนื่อยล้าแล้วก็เป็นปัญหาทางด้านคุณภาพชีวิตสุดท้ายก็หมด passion ในการทำงานท่านประธานครับบริษัทของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมประเภทนี้นั้นมีทั้งผู้ประกอบการที่จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทแต่ก็มีจำนวนมากครับไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบบริษัททำอยู่ในรูปแบบบุคคลอาจจะรู้สึกว่าง่ายต่อการจัดการช่างบางคนนั้นทำเป็นงานช่างมานานครับอยากเป็นผู้ประกอบการบ้างแต่ว่าไม่มีความเข้าใจในการจัดการในรูปแบบบริษัท ส่วนหนึ่งก็เลยมีการจ้างลูกน้องแบบเป็นค่าจ้างรายวันครับจริงอยู่มีการกำหนดค่าแรงนอกเวลาแต่บางรายนั้นจะไม่มีสวัสดิการเช่น ประกันสังคมนะครับประกันชีวิตประกันพยาบาลในการกรณีเจ็บป่วยรวมไปถึงประกันอุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงานในลักษณะเสี่ยง การได้รับความคุ้มครองจากภาครัฐก็ลดน้อยตามลงไปนอกจากนี้ครับประเด็นวันทำงานครับตารางส่วนใหญ่นั้นมันชนวันชนวันอาทิตย์ชนอาทิตย์เลยทีเดียวการจัดงานก่อสร้างหรือการรื้อถอนนั้นไม่เป็นเวลาตายตัวครับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เป็นไปได้หมดเมื่อทุกฝ่ายในสายงานด้านนี้มันเชื่อมกันครับหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสะดุดทุกอย่างก็จะสะดุดตามการหยุดลาบ่อยหรือการหยุดยาวส่งผลต่อการคุณภาพของงานลูกจ้างบางทีถูกยกเลิกได้ง่ายๆนะครับทำให้อัตราการ turnover ในวงการนี้ค่อนข้างสูงบางครั้งมันก็กระทบถึงการพัฒนาคุณภาพฝีมือแรงงานในองค์กรนี้หรืออุตสาหกรรมประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไปไม่ต่อเนื่องบางทีก็ต้องนับหนึ่งใหม่เสมอนะครับการจ่ายเงินรายวันอยู่ที่พื้นฐานแรงงานขั้นต่ำก็จริงครับแต่ท่านลองไปดูได้แรงงานส่วนใหญ่ได้มากกว่าแรงงานขั้นต่ำเยอะแต่กระนั้นการรับเงินแบบนั้นก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการประเมินคุณภาพแรงงานเพื่อเป็นรากฐานในการตัดสินใจเพิ่มเงินเดือนและผลประโยชน์ผลเสียอีกด้านหนึ่งก็คือข้อมูลทางด้านนี้ไม่ถูกบันทึกลงไปในระบบต่อภาครัฐครับมันทำให้จำนวนภาษีรายได้บุคคลธรรมดานั้นลดลงไปการเข้าถึงหลักประกันสุขภาพของคนในอุตสาหกรรมนี้ก็ อ่อนด้อยลงไปนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในสมัยก่อนครับแรงงานในวงการนี้เนี่ยมาจากทุกภาคของประเทศไทยแต่ว่าระยะหลังครับเมื่อมีการเข้ามาของแรงงานต่างด้าวทำให้ค่าจ้างแรงงาน ค่าจ้างรายวันต่ำกว่าเกณฑ์ครับกันแล้วก็ทำให้เกิดการแย่งงานกันจนมาตรฐานค่าจ้างเฉลี่ยนั้นอยู่เพียงแค่ 13,958 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองยังไม่รวมถึงค่าล่วงเวลาค่าเฉลี่ยโบนัสนะครับเหล่านี้ลดลงมาตามกันเมื่อเกิดวิกฤตโควิดครับอุตสาหกรรมจัดนิทรรศการและการประชุมก็เป็นอุตสาหกรรมแรกที่ได้รับผลกระทบหลายคนเลือกกลับบ้านต่างจังหวัดกลับไปหาโอกาสที่บ้านเกิดบางคนก็ไม่ได้กลับมาแม้ว่าวิกฤตโลกนั้นจะผ่านไปจริงๆแล้วครับเราและรัฐบาลต่างมองเห็นอุตสาหกรรมไม้และการท่องเที่ยวมีความสำคัญครับเพราะว่าเป็นรายได้หลักของประเทศเราสามารถวางแผนกระจายอุตสาหกรรมนี้ไปยังเมืองหลักไปยังเมืองรองได้กลับมาสร้างงานแล้วก็รักษาแรงงานในอุตสาหกรรมนี้ได้แรงงานไม่ต้องมุ่งหน้าเข้าเมืองกรุงครับอยู่อาศัยกับบุคคลที่รักได้ตลอดเวลา ซึ่งต้องยอมรับว่าครับที่ผ่านมาแรงงานของไทยนั้นฝีมือดีครับผมเคยมีลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะแถบ Southeast Asia เนี่ยต้องเอาแรงงานจากบ้านเราไปนะครับลูกค้าก็ request แต่ทุกวันนี้ครับรอบบ้านของเราอุตสาหกรรม MICE Industry นี่บางประเทศเท่าเราแล้วครับบางประเทศก้าวหน้าไปกว่าเราเยอะนั่นคือว่าเราเดินทางมานานครับแต่ว่าเราเดินเป็นก้าวที่ช้าทุกวันนี้แรงงานหลายคนผละออกจากอุตสาหกรรมเช่นนี้ครับ ลงทุนอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนทรัพยากรบุคคลนะครับท่าน จริงๆแล้วร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับมันเป็นประโยชน์มากสำหรับพวกเราชาว MICE แล้วก็ Event Exhibition นะครับเราอยากเห็นการ balance ชีวิตการกำหนดจำนวนวันลาการกำหนดระยะเวลาทำงานในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์จริงๆผมอยากพูดถึงเงินเดือนในสายดีไซเนอร์ซะด้วยซ้ำเพราะว่าทุกวันนี้มันกดทับด้วยหลายปัจจัยครับเหลือช่องว่างให้เราเพียงนิดเดียวบางคนมีอาชีพนี้เป็นอาชีพที่2เพราะว่าเงินจากอาชีพหลักนั้นไม่พอกับค่าใช้จ่ายในทุกวันนี้ ทั้งที่สายงานของเราก็สร้างคุณค่ามากมายไม่แตกต่างกับสายงานทางด้านวิทยาศาสตร์ดังนั้นการมองเห็นคุณภาพแรงงานด้านนี้ครับจึงเป็นการเริ่มติดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้องนะครับผมจึงสนับสนุนร่างหลักการนี้ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ